สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ นะ โลเท โลเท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  เข้าบรรยากาศ อันนี้นะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวัน ศุกร์ที่ 14 นะตุลาคม 2565 แหม น่าจะเป็นศุกร์ 13 ไม่ได้นะ งั้นเนี่ยแรม 5 ค่ำ เดือน 11 ปีขาน ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่าฤกษ์ห้างเสีย นะแต่ว่าสามารถทำได้เฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น นะครับ จะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการให้ฤกษ์ ในการคำนวณนะถึงจะ ดีในดวงชะตา ถ้าใครสนใจที่จะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะ จะได้คำนวณนะตรงกับดวงชะตาของคุณ หรือถ้าใครจะดูดวงชะตาเสริมดวงด้านโชคลาภ นะครับ นู่นนี่นั่นนะ การงานการเงินความรัก นะครับ แล้วก็เสริมดวงด้านสุขภาพก่อนน้ำสปอยเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจริน นะครับ ดีต่อสุขภาพในทุกๆวัน อันนี้ก็ ติดต่อสอบถามตามข้อมูลที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ วันนี้ 14 แล้วนะ อีกไม่กี่วัน คุณก็จะได้เป็นมหาเศรษฐีคนใหม่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่นที่สุดใน 3 โลก นะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยก็มี กี่ราศีนะ 2-3 ราศีใช่ไหม ที่มีโชค งวดนี้บอกได้เลยจะมีหลายราศีเนี่ย นะครับซึ่งมีโชค <laughs> คุณไปดูได้เลยนะอาจารย์เคล็ดลับเนี่ยนะ เคล็ดลับเนี่ยเป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะไม่บอกใคร ถ้าเลขไหนซ้ำเนี่ย เลขนั้นเนี่ยมีโอกาสออกสูง อันนี้กระซิบกระซิบนะคุณอย่าไปบอกใครนั่นเป็นเคล็ดลับของอาจารย์นะ แล้วก็เลขแอบเนี่ยก็มักจะออกเสมอเลขแอบหมายถึงเลขที่มันอยู่ติดกันเนี่ย ติดกันนะ <laughs> โอเค อันนี้นะก็ ฝันใช่ไหมบอกยังวะ ฝันแรม5ค่ำนะความฝันจะเป็นจริงใน4วันข้างหน้าก็ขอให้คุณโชคดีละกันเหลาเอียบปอหอนะ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันศุกร์มีทรัพย์มากสระหัวใหม่วันศุกร์อยู่สุขเย็นใจเย็นใจ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์มีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ทาน้ำมันในวันศุกร์ก็จะเสียทรัพย์เมื่อไง นะ อันนี้เดี๋ยวพอมาอย่างรวดเร็วจะมาถึงเสียงเซียมซีประจำวันนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน นะเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ <coughs> อธิษฐานกำหนดจิตไปที่เสียงกระดิ่งอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ใครทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ใครได้สุขขอให้ได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเดชะผลบุญแห่งการได้สร้างอุทิศปนี้จงไปดูปานิสัยปัจจัยไทยทานให้ถึงซึ่งพระนิพพานและปัจจุบันอนาคตการเบื้องหน้าโน้นด้วยเถิด พุทธานันตังธรรมังจักวาลังสังฆังนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้แคล้วคลาดปลอดภัยชีวิตพลิกฟื้นกลับร้ายกลายดีร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขเหลาเอี้ยปอหนะบันนี้เทินสาธุรวย อันนี้นะได้เสียงสีใบที่745โชคชะตาท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งนะครับหยุดนิ่งนะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักนะครับแต่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง นะเพื่อสิ่งที่ดีๆจะเข้ามาหาคุณ นะครับมาพูดถึงในสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นไปดังใจ นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนวิถีทางเสียใหม่นะครับในด้านของความรัก ของคุณก็อาจจะเกิดปัญหาด้านความสัมพันธ์ นะครับทำให้อาจจะต้องใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจ หมายถึงอะไรก็คือ รักก็รักไม่รักก็ไม่รัก <laughs> มันต้องตัดสินใจเด็ดขาดนะ อันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขาย นะครับของท่านก็อาจจะพบกับอุปสรรคนะมากเกินนู่นนี่นั่นก็ระวังรายจ่ายนะครับคุณต้องรอบคอบเอาไว้ดีที่สุดนะ ในด้านของการสมัครงานเนี่ยนะครับคือคุณควรที่จะเปลี่ยนเส้นทางในการหางานทำเสียใหม่ นะคือบางคนอาจจะแบบ ไปติดต่อตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยนะคุณอาจจะติดต่อเพิ่มนะเช่นไปสมัครในออนไลน์โซเชียลต่างๆนะมันจะมีเว็บสมัครงานเพียบไปหมดเลย เข้าไปพิมพ์ฝากไว้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น นะถ้าคุณพิมพ์ไปเนี่ยจะเผื่อเวลาการเวลาผ่านไปเนี่ยนะจะหลายปีจะกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ยก็อาจจะติดต่อกลับมาหาคุณก็ได้ใช่ไหม ยังไม่คาดฝันเนี่ยนะ เหมือนกับ ลูกชายของท่านมหาเศรษฐีนะ การดาวการงานเสียไม่น่าจะได้นะ <laughs> แต่มันได้มาแบบฟุกๆ <laughs> ก็ถือว่าโชคดีไปนะดีกว่าไม่มีงานทำแหมกระซิบกระซิบเงินเดือนตั้ง200,000เนี่ยอุ้ยอิจฉามากเลยนะ คนรวยอย่างนี้แหละ นะ อันนี้ เดี๋ยวต่อมานะ <coughs> มาพูดถึงในเรื่องของ คะแนนสอบก็ถือว่าคะแนนสอบก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาสุขภาพเนี่ยนะ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้เนี่ยนะครับก็อาจจะอันตรายนะแต่ต้องเลือกวิธีการรักษาพิเศษ นะครับเช่นการผ่าตัดโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับอวัยวะภายในมะเร็งหรือเนื้อร้าย นะครับคืองี้มันแปลกมาก มันมีเรื่องแปลกน่าสงสัย ในช่วงนี้เนี่ยนะคุณสังเกตไหมว่ามีคนซึ่งเป็นหวัดกันเยอะมาก ฟุตฟิตฟอร์ไฟหรือเป็นหวัดอะไรก็ไม่รู้นะหวัดไหนใครหวัดโควิดแล้วก็เปล่าไม่ก็ไม่รู้นะ คุณลองสังเกตดิคนเป็นหวัดกันเยอะนะ จะหนักจะเบาก็สุดแท้แต่ของอาจารย์เนี่ย นะวันก่อนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยรับโทรศัพท์ดูดวง <laughs> โอ้โหหลายคนเนี่ยเป็นหวัดกันทั้งนั้นเลย เกือบทุกคนน่ะ นะ ใช่ถ้าสมมุติถ้าประมาณ10คนก็อาจจะเป็นประมาณ7คน <laughs> ฟุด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 น้ำมูกพูด <laughs> คุยไปเกิดโอ้โห บางคนว่าฟูดซื้อขาดซื้อขาดซื้อใช่ไหม อาจารย์เขาบอกเอาเจจู้ไหม <laughs> หรือเอากระโถนดีหรือเอากระโถนไปนะ แหมจะขำๆนะคือคนมาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยมีความสุขทุกคนเนี่ยคือบางทีคนก็เครียดมาโอ้ย <laughs> พอคุยคุยไปคุยมาเฮ้ยหายเครียด ไม่ใช่อะไรหรอกเขาไม่รู้ว่าใครจะบ้ากว่ากัน <laughs> ใช่ไหมแม่ ทุกข์ก็เท่านั้นน่ะนะสุขก็หนอทุกข์ก็หนอนะทุกข์ไปมันก็ไม่ได้มีอะไรให้มันดีขึ้นมาใช่ไหม คุณจะต้องแบบคิดใหม่ทำใหม่นะดีที่สุดเลย นะครับโอกาสมันมีเสมอโอกาสมีเสมอ นะคุณก็อย่าปิดทางตัวเองจะต้องทำดวงคุณให้ตนุเป็นลาภะ หมายถึงเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภ นะถ้าคุณคิดทุกข์เศร้าหมองมันก็ปิดดวงตัวเองไอ้สิ่งที่ดีๆมันก็จะไม่มาหาคุณน่ะ มันจะมีสิ่งอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เวรกรรมเจ้ากรรมนายเวร นะโรคภัยไข้เจ็บก็มาเบียดเบียน โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยชอบหาคนที่มีความทุกข์นะ ทุกข์มากใช่ไหมขอมาเกาะหน่อยเว้ย ฟักตัวหน่อย แล้วถ้าใครที่มีความสุขเนี่ยโชคลาภมาเกาะครับ คุณก็จะมีความสุขนะ อันนี้ <coughs> พูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์กันเลย นะครับนะ บรรยากาศนี่แหมเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้กินน้ำเย็นเลยนะขนาดไม่ได้กินเนี่ยถ้าแพ้อากาศนิดหน่อยนะ มันก็มีระคายเคืองอยู่บ้างใช่ไหม เดี๋ยวก่อนให้มันอากาศดีๆก่อนเดี๋ยวค่อย กินนะ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะบันทึกคลิปก็กลัวที่จะเสียงมันจะมีปัญหาใช่ไหมไอคอแขกคอแขก อันนี้เอาพอ balance ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวถ้าวันไหนไอโอ้โหแล้วรู้เลยกินน้ำแข็งมาแน่ๆเลยนะ อันนี้เดี๋ยวต่อมานะ ปรากฏการณ์พูดถึงในเรื่องของสีก่อน สีที่ควรเว้นเนี่ยให้เว้นดำนะเพราะดำเป็นกาลากินีนะครับไม่ดีในดวงชะตา สีที่ดีก็จะมีสีฟ้าชมพูเหลืองเขียวนะ สีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือสีชมพู นะครับอัญมณีคือโกเมนสีรองลงมาคือเขียวก็ได้นะเหลืองก็ได้ นะครับฟ้าก็ได้นะทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ทิศตะวันตกเนี่ยเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่า เอาดวงคนที่ไม่ดีก่อนคนที่ไม่ดีคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ย นะครับคือให้ระวังปัญหาความเสียหายต่างๆเคราะห์กรรม นะถ้าใครมาชักชวนคุณไปเที่ยวไปทำอะไรซึ่งเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเนี่ยต้องระวังนะครับ จะมีความเสียหายเกิดขึ้น นะ <coughs> ลมขึ้นเล็กน้อย <laughs> อันนี้นะ ต่อมาคนดีสุดคนที่เกิดในวันอังคารคนเกิดในวันอังคารเนี่ยถือว่าเป็นสีทนได้ประจำวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จเนี่ยนะครับถ้าคุณทำก็จะ นำรายได้ผลประโยชน์มาให้คุณเป็นอย่างดี นะความขยันขันแข็งดีอยู่แล้วนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับระบบเลือดความดันโลหิตเส้นเลือดตีบอัมพฤกษ์อัมพาตสายตา ครบไหมครบไหม ยอดฮิตใช่ไหม โรคยอดฮิตเดี๋ยวบางโรคก็เป็นโรคกรรมพันธุ์นะ คือบางทีคุณก็ต้องนึกนะว่าเอ๊ะปู่ย่าตายายเหล่ากงเหล่าม่าคุณเนี่ยมีใครเป็นโรคอะไรมั่งนะที่อายุมากเขากินยาเนี่ยอย่างของอาจารย์เนี่ยเหล่ากงเหล่าม่าเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนเนี่ยนะยังวัยรุ่นอยู่นะก็เห็นกินยาเนี่ยนะ เป็นกรรมอะ ร่วม10กว่าเม็ดเกือบ20เม็ด เพราะว่ากินแค่กินยาเนี่ยนะของคนแก่เนี่ยก็อิ่มแล้วข้าวไม่ต้องกิน <laughs> ไม่ต้องยาตั้งหลายเม็ดโอ้โหกินเลยเบาหวานความดันโรคยอดฮิตมากเลยเราก็นึกในใจว่าตายแล้วกรรมพันธุ์กูจะรอดไหมเนี่ย <laughs> นี่ก็ถือว่าต้องบำรุงร่างกายหน่อยนะหานู่นหานี่มากินมันจะได้ ป่วยน้อยหน่อยนึง ก็ยังดีนะ อันนี้ เดี๋ยวต่อมานะ <coughs> จะมาพูดถึง คนเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะครับต่อมาคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยจะมีเงินมีทองมีความมั่นคงดีนะครับคนเกิดวันเสาร์อาจจะเหนื่อยนะต้องใช้ความอดทนให้มากแต่ก็โชคดีนะที่เสาร์เป็นเกษตร ถึงแม้คุณเหนื่อยขนาดไหนก็แล้วแต่คุณก็ผ่านไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะเพราะคุณเป็นคนที่ อึดถึกทนใช่ไหม <laughs> ทนเพื่ออยู่นะต้องใช้อะไรนะ ทนเพื่ออยู่หวังต่อสู้เพื่อการฝึก ถ้าใครกินเรียนรอดอเลยเวลากินอาหารนะเขาจะตั้งฉาก ต่อมือตั้งฉาก พูดอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> กินเพื่ออยู่หวังต่อสู้เพื่อการฝึก ต้องกินให้หมดเลย คนเป็นทหารเนี่ยถ้ากินให้หมดถ้ากินเหลือเนี่ยโดนทำโทษใช่ไหม เม็ดหนึ่งก็ห้ามเหลือ นะ อันนี้ <coughs> ต่อมาพูดถึงในเรื่องของคนเกิดในวันพฤหัสนะครับถือว่าดีนะดีมาก ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยกับราศีกันเนี่ย นะผู้ใหญ่ดีคุณในวันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย ประสบความสำเร็จนะครับต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยการเงินการทองดีไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับในดวงชะตานะ เพราะฉะนั้นในอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็ดูแม่คุณเรียบร้อยแล้ว ก็ ราบรื่นดีแต่มีเฉพาะแค่ช่วงเช้าเท่านั้น เพราะว่าดาวมันเสียมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดแล้วหลังเที่ยงคืนน่าจะประมาณหลังเที่ยงคืนนะ คืออาจารย์ ดูแค่ถึงแค่เที่ยงคืนนะ แล้วหลังเที่ยงคืนก็ไม่ได้ดู นะเพราะฉะนั้นก็ จันทร์ติดพิษครุฑอยู่ แล้วติดจนถึงกี่โมงประมาณช่วงสาย8 โมงไปแล้วนะ8 โมงไปแล้วก็โอเคแล้วจันทร์ก็ไม่ได้เสียตรงไหนนะ โอเคมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าการงานของคุณในวันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับก็ต้องใช้ความอดทนให้มากดาวประจำตัวมีราหูกุมรักอยู่นะตนุกุมรักเนี่ยราหูกุมรักงั้นดวงคุณเนี่ยต้องระวังความเสียหายเคราะห์กรรมต่างๆนะครับคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนู่นนี่นั่น นะคือความขยันเนี่ยจะทำให้คุณมีโชคลาภนะ แต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับแต่การเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ชาวราศีพฤษภในด้านของการงานเนี่ยนะครับอุปสรรคปัญหาด้วยความเสียหายต่างๆก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรถึงชาวราศีพฤษภมากนัก นะครับสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ นะและดวงชะตาคุณในช่วงนี้เนี่ยเพื่อนฝูงมีเกณฑ์การติดต่อนู่นนี่นั่นไปมาหาสู่ นะครับโชคลาภก็จะมีเข้ามาผู้ใหญ่ก็สนับสนุนคุณเต็มที่ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับเงินได้แล้วนะชาวราศีพฤษภเนี่ยรับเงินได้แล้วนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีโชคลาภเข้ามานะครับ ดีมากเลย โชคลาภเข้ามาก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะ ในด้านของการงานเนี่ยสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จความรักก็มีความสุข ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าด้านความรักคุณเนี่ยนะครับคู่ครองจะเป็นคนที่ขยันในการทำหากินก่อร่างสร้างตัวโน่นนี่นั่น ฮะเหลือคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยก็ได้ก็แล้วแต่ นะครับในด้านของการงานก็ต้องระวังความเสียหายยังไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่ควรใช้อารมณ์นะครับในช่วงนี้ ส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยก็จะได้เงินจากทางไกลหรือต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย <coughs> ชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณก็ยังเป็นคนที่หาเงินหาทองเก่ง นะครับการเงินวันนี้ก็ถือว่าได้เงินงานก็ถือว่าได้งานแต่ความรักไม่ค่อยดีมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน นะก็ต้องใจเย็นก็ไว้ซิมเหลี่ยงเลี้ยงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวราศีกันเนี่ยสุขภาพก็โอเคการเงินก็ได้เงินโอ้ยเงินทอง ไหลมาเทมา <laughs> น่าจะดีนะน่าจะดีนะแต่บางคนว่าดีไม่ถูกใจ นะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลดวงคุณเนี่ยนะครับในด้านของการงานเนี่ยนะก็ถือว่าติดต่องานทางไกลเนี่ยดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร มีความมั่นคงการงานการเงินก็สำเร็จดีความรักก็มีความสุขแต่ความรักทำไมมีเป็นฟาร์มสุขทำไมไม่ใช่ความสุขโอ้ความยังไม่นั่นทำไมเอาฟาร์มดีกว่าปลูกฟาร์ม <laughs> ฟาร์มมันใหญ่เยอะปลูกฟาร์มฟาร์มสุขไว้ นั่นแหละนะส่วนในด้านของโชคลาภก็จะมาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกเนี่ย พิจิกในด้านของการงานและการงานคุณเนี่ยอาทิตย์อยู่ลาภะนะถ้าคุณติดต่องานทางไกลดี ประสบความสำเร็จนะครับก็ถือว่าจะมีเงินมีทองอะนะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะครับรับตังค์เข้าไปดีที่สุดนะได้ยังไม่รู้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับในด้านของการเงินการทองต้องขยันขันแข็งให้มากยิ่งขึ้น นะขยันในการหาเงินหาทองแต่วันเนี้ยดวงคุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่อายุน้อยกว่าหรืออาจจะมีปัญหากับบริวารก็ได้ นะครับส่วนในด้านของการงานมั่นคงดีนะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับเพราะชาวราศีธนูเนี่ย feedback หลาย กว่าหลายคนที่ผ่านมาเนี่ย นะดีขึ้น มีเงินมีทองงานเข้ามาแล้ว นะครับแต่อาจจะแบบว่า ยังไม่ค่อยได้ดังใจมากนัก ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมังกรคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับก็ต้องใช้ความอดทน นู่นนี่นั่นตรวจด้านการเงินจ่ายและเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ระวังทรัพย์สินมีปัญหาครอบครัวก็ไม่ค่อยดีเอามักเอารัดเอาเปรียบ นะในเรื่องของเครดิตดีนะครับแต่คุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> กุมเนี่ย ชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยในด้านของการเงินก็ถือว่าได้เงินนะมีคนช่วยเหลือนู่นนี่นั่น นะครับความรักก็พยายามห่างกันคุยกันให้น้อยๆก็ไว้ดีที่สุด นะแต่เพื่อนฝูงเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับในดวงชะตาตรวจเช็คทรัพย์สินของคุณให้ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ ดวงพีคมาก <laughs> เดี๋ยวพอได้เงินมาก็จ่ายไป ได้เงินมาก็จ่ายไปนะ โอเคอันนี้ครบ12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะว่าดวงชะตาคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มานีแดงมานีแดงมานีแดง แหม ใส่สาหร่ายหางกระรอกไป แปลกนะพอตื่นมาดูอีกทีนะโหมันทำไมมันกัดซะกระจุย หรือว่ามันร่วงนะมันกัดหรือเปล่ามันน่าจะกัดนะ เป็นชิ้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 น โอ้ประกัดมันกัดเลยนะ ปั๊บใบที่หนึ่ง นะ ชึบใบที่สอง ชึบใบที่สามโอเคเวลา10 วิเริ่มเจ๊งหัวซาสีหัวชิบเปิดประจำนะใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ปั๊บ ราชาถือเหรียญ นะถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์สถาบันทางการเงินดี นะครับการเงินของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้ลำบาก ส่วนด้านของความรักของคุณเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีความสุขนะ อาจจะมีการงอนบ้างถือตัวอะไรเงี้ยนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนี่คุณได้ ราชินีถือถ้วย นะครับถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยอารมณ์และความรู้สึกดีพูดกับผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมธุรกิจส่วนตัวดีนะครับเป็นนายหน้าหรืองานด้านศิลปะก็ดี การเงินก็ถือว่ามีพอใช้นะความรักของคุณก็มีโอกาสได้พบคู่ครองนะครับจากสังคมนะ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่3 Judgment นะ <coughs> งั้นดวงของคุณเนี่ยในด้านของการงานจะมีการแก้ไขปัญหานู่นนี่นั่นนะครับมีเกณฑ์การเริ่มต้น ใหม่ๆนะส่วนด้านของการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้นะครับส่วนด้านความรักก็มีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหันนะโอ้ยหัวโขกใหม่นะโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ